สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ หลายๆท่านเนี่ยก็คงจะได้รับชมไปแล้วนะครับ แต่ผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะไม่รู้นะครับว่าวิศวะของมหาวิทยาลัยจุฬาเนี่ยเขาเก่งกาจมากๆนะครับ ซึ่งจุฬาก็เป็นมหาลัยที่อันดับต้นๆของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับวิศวะของจุฬาเนี่ยเขาก็ได้สร้างจรวดนะครับ เพื่อที่จะส่งไปยังอวกาศนะครับ ก็ต้องบอกได้เลยว่านี่คือมันสมองฝีมือหัวกะทิของคนไทยล้วนๆนะครับ และที่สำคัญเนี่ยวิศวกรไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นในด้านสาขาวิชาไหนๆก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นวิศวกรก่อสร้างหรืออะไรต่างๆนานานะครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีประสิทธิภาพและชาวโลกเนี่ยให้การยอมรับว่าสถาบันการเรียนการสอนในประเทศไทยเนี่ยไม่เป็นสองรองใครจริงๆ และเป็นที่ยอมรับของนานาชาตินะครับ เนื้อหาจะเป็นยังไงทุกคนไปรับชมกันเลยครับ และคลิปนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณช่อง TNN ด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลยทุกคน
งบประมาณที่เป็น 10 10 ล้านที่เราต้องไปจ่ายให้คนอื่น เราสามารถทำโดยราคาเนี่ยอาจจะน้อยกว่านั้นนะ 90-80%
อุตสาหกรรมวัสดุที่เกี่ยวกับ aerospace grade สามารถพัฒนาได้อย่างมากขึ้นเพื่อไปเทียบเท่ากับระดับโลก
ระบบชูชีพของจรวดเรา อันเนี้ยเป็นตัวเด่นที่ทำให้เราชนะ
เป็นอะไรที่ท้าทายและก็สุดยอดมาก
รู้สึกดีใจรู้สึกภูมิใจมาก เพราะว่าเราเป็นทีมแรกในเมืองไทยที่ทำอันเนี้ยเป็นครั้งแรกของทุกคน แล้วเราทำให้มันจรวดชิ้นชิ้นเนี้ยลอยขึ้นไปในฟ้าเป็นกิโลได้ก็ภูมิใจมากครับ
ในตอนแรกเนี่ยจรวดของเราเหมือนจะมีความชื้นอยู่ในระบบขับเคลื่อนเนี่ยมันทำให้ครั้งแรกเนี่ยจุดไม่ติด แต่ว่าอีกสักพักอีกประมาณ 3 วิอะครับ มันก็พุ่งขึ้นไปบนอากาศ เรียกได้ว่าตื้นตันใจครับ
นี่คือเสียงของความดีใจจากความสำเร็จของทีมนิสิตชมรม CU5 จากสาขาวิศวกรรมอากาศยาน คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พวกเขาคือตัวแทนประเทศไทยและภูมิภาคเอเชียทีมแรกในประวัติศาสตร์ที่เข้าร่วมการแข่งขันวิศวกรรมจรวดระดับอุดมศึกษาที่ใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้โห
หรือว่า Spaceport America Cup 2022 ที่สหรัฐอเมริกา และคว้ารางวัลรองชนะเลิศ ดรกิลมอร์ อวอร์ดด้านความเป็นเลิศแห่งนวัตกรรมการออกแบบจรวดความเร็วเสียง
เจ๋งมากอะทุกคน
หลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับว่าจรวดที่น้องๆพัฒนามีความสามารถอะไร อาจจะต้องปูพื้นฐานกันก่อนนะครับว่าจรวดบนโลกใบนี้มีหลากหลายรูปแบบ อย่างเช่นจรวด Falcon 9 จากบริษัท SpaceX ของเจ้าพ่อวงการเทคโนโลยีอย่างอีลอน มัสก์เป็นจรวดที่สามารถขึ้นไปได้สูงถึงชั้นวงโคจร หรือสูงมากกว่า 100 กิโลเมตรจากระดับน้ำทะเล นอกจากนี้ด้วยแรงขับของจรวด Falcon 9 ยังสามารถส่งดาวเทียมขึ้นไปโคจรบนอวกาศ รวมถึงสามารถส่งยานอวกาศพร้อมกับนักบิน ไปที่สถานีอวกาศนานาชาติ ISS ได้ จุดขายของจรวดชนิดนี้คือนำกลับมาใช้ได้ และสามารถลงจอดได้หลากหลายพื้นที่ ทั้งบนพื้นดินหรือว่าเรือไร้คนขับกลางมหาสมุทรครับ
ว้าว
หรือว่าจะเป็นจรวด New Shepard ของ Blue Origin ที่ก่อตั้งโดยเจฟ เบโซส ประธานบริษัท Amazon สำหรับการท่องเที่ยวในอวกาศเชิงพาณิชย์ โดยตัวจรวด New Shepard นะครับ สามารถขึ้นได้สูงสุดบริเวณ Kármán Line หรือว่าเส้นแบ่งขอบเขตชั้นบรรยากาศกับอวกาศ ความสูงที่ 100 กิโลเมตรจากระดับน้ำทะเล และสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้โดยการลงจอดบนพื้นดินเท่านั้นครับ ขณะที่จรวดความเร็วเสียงของน้องๆ เป็นจรวดขนาดเล็กที่มีชื่อว่า Cursor 1 มีไว้สำหรับทดลองทางวิทยาศาสตร์ในสภาวะที่มีแรงโน้มถ่วงสูง
อ่า
แน่นอนว่าในการพัฒนาจรวดลักษณะนี้ทำให้เราไม่ต้องนำเข้าหรือว่าซื้อจรวด รวมถึงไม่ต้องอาศัยบริษัทต่างประเทศ
ถูกต้อง
ในการยิงดาวเทียม ประหยัดงบประมาณได้หลายเท่าตัวเลยครับ
นี
จรวดความเร็วเสียงเนี่ยมันสามารถให้เราทดลองทางวิทยาศาสตร์
่
หรือทางเทคนิคอะไรก็ตาม ในสภาวะที่แรงโน้มถ่วงสูง หรือชั้นบรรยากาศสูงได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้อากาศยานบินไปถึงจุดจุดนั้น ก็คือเป็นจรวดส่งขึ้นไป ทำภารกิจเสร็จถูกๆ ลงมาปุ๊บใช้ซ้ำได้อีก
ลองจินตนาการถ้าสมมติว่าเราอยากทำเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยใช้ดาวเทียมในประเทศของตัวเราเองเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปจ้างคนอื่นส่งจรวดให้เราละจากงบประมาณที่เป็น 10 10 ล้านที่เราต้องไปจ่ายให้คนอื่น เราสามารถทำโดยราคาเนี่ยอาจจะน้อยกว่านั้นนะ90-80%นั่นคือข้อดีที่สังคมไทยเราจะได้จากการที่นิสิตเนี่ยสร้างโน้ตฮาวนี้ขึ้นมา
สำหรับขั้นตอนในการพัฒนาจรวดความเร็วเสียงนั้น น้องๆใช้เวลากว่า 1 ปีนะครับในการพัฒนาตั้งแต่สืบหาข้อมูลไปจนถึงประกอบร่างเป็นจรวดอย่างที่เห็นนี้ ซึ่งความยากอยู่ที่ต้องวิจัยสืบค้นข้อมูลจากทั้งในและก็ต่างประเทศอย่างหนัก เพราะว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งใหม่ เริ่มตั้งแต่จากตัวจรวดก่อนเลยนะครับที่สามารถแบ่งโครงสร้างออกเป็น 2 ชั้นด้วยกันภายนอกและภายใน โครงสร้างภายนอกทางทีมจำเป็นต้องนำเข้าจากต่างประเทศ เนื่องจากไม่สามารถผลิตเองได้ในประเทศไทย เพราะยังมีข้อจำกัดบางประการอยู่นะครับสำหรับโครงสร้างภายในทางทีมได้พัฒนาขึ้นมาเอง
อืม
เริ่มตั้งแต่ nose cone หรือว่าหัวจรวดทำมาจากไฟเบอร์กลาสผสมกับกาวชนิดพิเศษ โครงสร้างลำตัวจรวดที่มีไว้สำหรับบรรจุการทดลองหรือว่า payload ต่างๆ โครงสร้างบรรจุระบบ ejection system ที่มีไว้ควบคุมการปล่อยตัวของร่มชูชีพ และในส่วนของ
อืม
thrust plate หรือว่าแผ่นรับแรง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของจรวดในการอัดแรงเข้าไป 3,300 นิวตัน เพื่อให้จ้รวดทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า
โอ
นอกจากนี้ยังมีระบบภายในหรือว่าโปรแกรมที่น้องๆร่วมกันพัฒนาอย่างระบบชูชีพของจรวดซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นของจรวด Cursor 1 ที่ทำให้คว้ารางวัลมาได้ครับ
จุดเด่นที่สุดเลยเนี่ยของเราเนี่ยก็คือจะเรียกได้ว่าเป็น recovery system หรือว่าระบบชูชีพของจรวดเรา อันนี้เป็นตัวเด่นที่ทำให้เราชนะ ปกติแล้วจรวดขึ้นไปจรวด Sounding Rocket หรือความเร็วเสียงปกติแล้วควรจะใช้ซ้ำได้ ทีมส่วนใหญ่เขาจะใช้สิ่งที่เรียกว่าการแยกตัวด้วยใช้แรงดันครับแล้วเขาจะใช้ดินระเบิดติดไว้ตรงข้อต่อของจรวด ดินระเบิดพวกนี้เนี่ยใช้เยอะพอมันระเบิดมันจะเกิดเขม่าทั่วรอบยาน ถ้าเกิดว่า
อืม
payload หรือการทดลองของเราที่ใส่อยู่ในจรวดเนี่ยเป็นเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตอะไรก็ตามเขม่าดินปืนพวกนี้จะทำให้ sample ของเรามัน contaminate หรือปนเปื้อนได้ครับ เราของเราก็เลยคิดวิธีแก้ปัญหานี้ออกมา เราใช้เป็นลูกสูบแทนทำให้ว่าเราอ่ะใช้แรงดินระเบิดได้น้อยกว่า โดยที่เอฟเฟกต์มันเท่าเดิม
โอ้สุดยอดมากฟังแต่ละท่านอธิบาย
จรวดความเร็วเสียง Cursor 1 ถูกสร้างและออกแบบมาสำหรับยิงในความสูง 10,000 ฟุต หรือราว 3 กิโลเมตร ด้วยมอเตอร์ขนาด 75 มิลลิเมตร ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 0.80 มัค หรือ 987 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ
ขับเค้ลื่อนด้วยเชื้อเพลิงแข็ง ซึ่งต่างจากจรวดขนาดใหญ่อย่างจรวด Falcon 9 ของ SpaceX ที่ใช้เชื้อเพลิงเหลวเป็นหลักนอกจากนี้ยังเป็นจรวดที่สามารถนำกลับมาใช้ได้ ใส่ดาวเทียมขนาดเล็กทรงลูกบาศก์หรือว่า CubeSat ขนาด 5U ได้ด้วย
อืม
แน่นอนว่าในอนาคตสามารถพัฒนาส่งดาวเทียมขึ้นไปสู่วงโคจรได้ โดยไม่ต้องใช้จรวดขนาดใหญ่ เนื่องจากจรวดขนาดใหญ่ต้องรอวันปล่อยที่แน่นอน อีกทั้งยังใช้งบประมาณสูงในการส่งการทดลองขึ้นไปแต่ละครั้งครับ แม้ว่าการพัฒนาจรวด Cursor 1 จะประสบความสำเร็จและได้รับเสียงตอบรับที่ดีในระดับนานาชาติ แต่การพัฒนาก็ยังมีข้อจำกัดมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม่มีแหล่งการผลิตวัสดุเกรดอวกาศในประเทศ รวมถึงข้อกฎหมายบางข้อ
อืม
ซึ่งข้อจำกัดเหล่านี้ก็เป็นข้อจำกัดสำคัญในการพัฒนาการศึกษาอวกาศของไทยอีกด้วย โดยกระดุมเม็ดแรกที่จะทำให้เราผ่านพ้นต่ออุปสรรคเหล่านี้ไปได้ ต้องเริ่มต้นจากการสนับสนุนอย่างเข้มข้นจากภาครัฐ
เราไม่สามารถทดสอบยิงที่ไทยได้เพราะผิดกฎหมาย กลายเป็นว่าตอนที่เราจะไปยิงที่อเมริกาเนี่ยเราไม่เคยทดสอบจรวดเรา
อ่า
มันจะเพิ่มความแรงกดดัน เพิ่มความไม่แน่นอนในจรวดของเราในดีไซน์ของเราไปอีก
อุตสาหกรรมวัสดุที่เกี่ยวกับ aerospace grade ในประเทศไทยเนี่ยยังมีอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างเล็ก แล้วก็สามารถพัฒนาได้อย่างมากขึ้นเพื่อไปเทียบเท่ากับระดับโลก
กระดุมเม็ดแรกเนี่ย จะต้องเป็นกระดุมที่มาจากภาครัฐ ภาครัฐจะต้องปลดกระดุมเม็ดแรกให้กับเอกชน สถานศึกษา แล้วบุคคลทั่วไปเข้าถึงเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศให้ได้ง่ายขึ้นและมากขึ้น
อืม โอ้สุดยอดมาก
ซึ่งนอกจากภาครัฐแล้ว เอกชนก็มีส่วนสำคัญอย่างมาก ในการทำให้วงการอวกาศไทย มีอัตราการเติบโตที่รวดเร็ว
เนื่องจากว่า Space Economy เนี่ยเป็นอะไรที่วิ่งเร็วมาก เราจำเป็นที่ต้องใช้ความรวดเร็วของภาคเอกชน บริษัทอย่าง CPALL CP True บริษัทเทคโนโลยีต่างๆ การร่วมมือกันเกิดขึ้นเนี่ยเราถึงจะเดินหน้าได้เร็วขึ้น การที่ True Lab เข้ามาสนับสนุนเด็กกลุ่มนี้ เป็นการบ่งชี้ว่าภาคเอกชนก็เห็นด้วยว่าเราเนี่ยมีความสามารถที่จะสร้างนวัตกรรมและเดินไปข้างหน้าได้
ทีมต้องขอบคุณ
สุดยอดมาก
CP แล้วก็ True มากๆนะครับที่ทำให้พวกเรามีโอกาสได้มาเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ ได้มีโอกาสสร้างงานชิ้นนี้ขึ้นมา
โอ้โห
สำหรับเป้าหมายอันใกล้ของน้องๆ คือเตรียมการพัฒนาจรวดความเร็วเสียงรุ่นต่อไป และร่วมเข้าแข่งขันในรายการเดียวกันนี้ แต่เพิ่มความสูงจาก 10,000 ฟุต เป็น 30,000 ฟุต หรือราว 9 กิโลเมตร แน่นอนว่าต้องเพิ่มความยากในการพัฒนาขึ้นไปอีก ส่วนเป้าหมายในระยะไกลคือต้องการให้ชมรม CU HA กลายเป็นแหล่งบ่มเพาะบุคลากรคุณภาพให้กับวงการอวกาศไทย
อืม
ทั้งหมดนี้คือตัวอย่างความสำเร็จด้านอวกาศจากภาคการศึกษา ถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับ แต่เราก็ได้เห็นศักยภาพมากมายผ่านตัวจรวดความเร็วเสียง
ถูกต้อง
ทั้งศักยภาพของคนสถาบันการศึกษา
ถูกต้อง
รวมถึงแรงผลักดันจากภาคเอกชนครับ
อืม สุดยอดมาก
แน่นอนว่าหลังจากนี้ถ้ายิ่งได้รับการสนับสนุน และให้ความสำคัญจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากเท่าไหร่ ไทยก็ยิ่งมีโอกาสเป็นฮับหรือเป็นศูนย์กลางด้านอวกาศในภูมิภาคมากขึ้นเท่านั้นครับ
ถูกต้อง สุดยอดมากๆนะครับ เท่าที่ผมฟังมานะครับ คือหลักๆเลยสถาบันของประเทศไทยเนี่ย มันก็ทำให้เรารู้แล้วก็หลายๆชาติเขาเชื่อมั่นว่าโอ้ สถาบันของประเทศไทยเนี่ยไม่ธรรมดานะ สามารถประดิษฐ์แล้วก็คิดเรื่องพวกนี้ขึ้นมาได้ แล้วก็สร้างขึ้นมาได้ อันที่สองบุคลากรในประเทศนี้คือไม่ธรรมดาเอาเรื่องมากๆเลยนะครับ ที่มีความสามารถมีความทะเยอทะยานที่อยากจะสร้างแบบนี้ขึ้นมานะครับ คือในอุปสรรคของพี่ๆเขาที่พูดมาคือขาดการสนับสนุนหรือว่าทางภาครัฐเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า ประตูตรงนี้เนี่ยเปิดผมเชื่อว่าเราจะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างที่มากมายที่มาจาก วิศวกรชาวไทยเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษานักเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มีส่วนที่อยากจะขับเคลื่อนประเทศ หรือว่ามีส่วนที่จะ อยากจะทำอะไรที่มันแหวกแนวใหม่ๆ แล้วก็เพื่ออนาคตไปเรื่อยๆนะครับ ผมเชื่อว่าถ้ากระดุมเม็ดแรกนะครับปลดผมเชื่อว่าอะไรหลายๆอย่างเราต้องเห็นในประเทศไทยเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ โอเคทุกคนสำหรับที่นี้ผมต้องขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ